แปดสิบบาท
สิบบาทสิบบาท
นี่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 โอ้โหสุดเลย ถึงจะรถเก่านะสี่สิบเที่ยวแปดสิบบาทลองคูณดูครับ
นะ ได้ได้ได้
อยู่ได้แล้วเนาะแค่นี้
ได้ได้
ถึงปากบ่อเนาะ
บางบอก
หักค่าน้ำมันไปก็เหลือสองพันสามพัน
ได้สองสามพันได้
สองพันโอ้นี่นี่นี่ถึงจะเก่าแต่ก็หาตังค์ได้เท่าเขาแหละเนาะ
ได้ได้ได้
เที่ยวเที่ยวเท่าไหร่แปดสิบ
แปดสิบ
อ่าแปดสิบเขาไปแปดสิบคันใหม่ได้แปดสิบ
เออ
คันเก่าก็ได้แปดสิบเนาะ
ได้ได้
นี่ครับ ธรรมดาที่ไหนดูนี่นี่นี่
วันนี้เราจะได้ห้าสิบเที่ยว
อ่าตีไปห้าสิบเที่ยวพอ
ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงห้าสิบเที่ยว
คันละห้าสิบเที่ยวก็หวานเจี๊ยบเลย สวัสดีครับผมอยู่กับผมบังเก่งรถขุดนะ เดี๋ยววันนี้พาไปนั่งเจ้าคุณปู่หน่อย อู้
เอาแล้ว
นั่งเจ้าคุณปู่หน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ ไปครับ
อู้ อู้
ครับครับ
อู้อู้เดี๋ยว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  เอาไปเลยลูกพี่
เอา
อู้ดูเกียร์เขา สุดจัดครับผม
อ่า ได้
อู้แอร์เย็นฉ่ำเลยอ่ะ
ได้
<laughs> อู้ ดูทางดูทาง
ครับ
โอ้วิ่งขึ้นสบายสบายเลยดูนี่ โอ้ป๋าป๋าเดินป๋าไหวไหมป๋า
เออ
ไหวเนาะ
ไหวครับไหว
โอ้ดูทางไม่ใช่ธรรมดานะดู ทางหนืดมากครับ โอ้ยนี่อันนี้แอร์ไม่มีบ่
มีมีไม่ได้ต่อ
อ๋อ
เออ
แต่มันไม่ค่อยร้อนเนาะ
ใช่ใช่
หน้าหนาวหน้าหนาว
เอา
เอ๊ะเรามาดูภายในก่อนนะ มานั่ง เจ้าคุดปูหน่อยหัวยาวหน่อย อันนี้เครื่องกี่แรงนี่ครับ
อันนี้ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้า
เกียร์อะไรครับเกียร์เกียร์ธรรมดาเอสโอ
เอสโอ เอสโอ
โอ้โห นี่ดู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 เกียร์เขานี่
เนี่ย
นี่เกียร์อะไรเกียร์หนึ่ง
แค่หนึ่งนะหนึ่งโลหนึ่งโล
หนึ่งโลเลยมีโลด้วย โอ้ ดูดูดูนี่
ไม่มีโลสู้กันไม่ได้
เดี๋ยวไม่มีโลสู้เขาไม่ได้
กันไม่ได้ น้อย
โอ้นี่แต่ก็ยังไหวเนี่ยเนาะ
ได้
โอ้ทางหนืดมากเลยแสดงว่าเฟืองท้ายนี่ได้เลย
ได้ได้
โอ้ โห เห็นสภาพทางแล้วโอ้โหเหนื่อยใจแทนเลยครับผม นี่นี่ใส่เกียร์ก่อนกระเออดูนี่นี่นี่ดูพวงมาลัยพายเยอร์หรือเปล่า
ไม่ไม่
<laughs> ต้องใช้แรงหน่อยเนาะโอ้นี่ยกดำแล้วเนี่ย โอ้ดูดำเขานี่ น้ำน้ำนอนน้ำอยู่ข้างล่าง โอ้สุดยอดเลย โอ้ยางใหม่ด้วยนะดูยางอย่างเท่เลยอย่างกริบเลย อือ นี่ดิ วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
นี่ประมาณสี่สิบเที่ยวแล้ว
ครึ่งวันสี่สิบเที่ยวแล้วโอ้
คือวันกว่าได้สี่สิบเที่ยวได้
นี่ครับเห็นไหมครับนี่ หน้าหนาวอย่างนี้ไม่ต้องเปิดแอร์
ได้
มีมีมีลมหนาวให้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรับตั๋วกันตรงนู้นเนาะ
ได้รับตัวกัน
เออรับตั๋วตรงนู้น
เดี๋ยวไปแล้วแปดสิบอ่ะ
ใบละแปดสิบบาทนี่
วันนี้
นี่รับรับก่อนแปดสิบบาทนี่
ใช่
นี่ครับแปดสิบบาท
สิบบาทแปดสิบบาท
นี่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 โอ้โหสุดเลย นี่โอ้โหได้ตั๋วตั๋วตั๋วเนี่ย โอ้ ธรรมดาวนอยู่นี่แหละเนาะ
ได้วันทั้งวัน
วนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละ
ประมาณสามวันสี่วัน
โอ้ประมาณสี่วันหมดเสร็จ
ประมาณประมาณ
นะได้อีกสี่วันนะเสร็จเลยเดี๋ยวไปลงงานใหม่อีก
ได้
นี่ครับผม โอ้ นี่มากี่วันแล้ว
วันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกนะเพิ่งมาเปิดงานวันแรกนะวันนี้
วันแรก ใช่ใช่
กะว่าสี่วันเราปิดบ่อเลยสองตัวนะเนาะ
สองตัว
นี่ดูดู โอ้โหนี่นะภายในเขานะ ทุกคนครับดูโอ้โหนี่มีสาวๆมานั่งด้วยได้แจ๋วเลย <laughs> รถไม่มีงวดนะครับนี่
ไม่มีไม่มี
สบายสบายเลยครับ
มา
น่า สบายสบายเลยกินวันละห้าสิบเที่ยวสี่สิบเที่ยวถ้าวิ่งทางไกลก็ได้อีกอย่างหนึ่งอีก
อีกอย่างหนึ่ง
อ่าเราก็พออยู่ได้เนาะ
พันกิโลได้
ไม่ต้องไปรับจ้างขับเขาแล้ว
ได้
ขับรถเองนี่แหละ เก่าหน่อยแต่ว่าไม่ต้องส่งงวดครับ เราก็เปลี่ยนยางหนึ่งเดือนเติมน้ำมัน
ได้
เสียหน่อยก็ซ่อมนิดหน่อยเพราะมันอยู่แล้วเนาะขนาดนี้แล้ว
ได้ พอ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 อยู่ได้เออพอมีกินมีใช้
มันมันมัน มันอันนี้แล้วอะไอเรื่องเสียอะไรมันหมดเสียแล้วเนาะ
ได้
เราซ่อมจนถึงหมดแล้วอะ
เปลี่ยนเครื่องมาใหม่ด้วย
ฮะเป็นเครื่องใหม่แล้ว
เนี่ยผู้ผู้ผู้การที่ผู้หญิงมาขับเนี่ยเออเพิ่งมาเนี่ย
อ๋อได้ผู้หญิงครับ
อ่า
แล้วถ้าเกิดผมไปถ่ายได้ไหมนี่
ได้ได้ได้
ขึ้นถ่ายได้ไหมแล้วผมขอไปขึ้นรถหน่อยนะครับ
ได้
เดี๋ยวขอไปขึ้นรถหน่อยอ่าได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเออ
โอเคโอเค
สัมภาษณ์เลยนะว่าเขามี
เออ